แม่งเอ้ย ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้เลยนะครับปืนคาที่ผมรอคอยและที่ผมได้ spoil ไปเป็นปีก็มาถึงแล้วแต่มาทีเรียกผมไปพร้อมแม่งเอ้ยไม่นึกว่าจะมาเร็วขนาดนี้ <laughs> ผมนึกว่าจะมีปืนอย่างอื่นมาก่อนแต่โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็มานะครับและวันนี้นะครับผมก็มีทุนอยู่จำนวนหนึ่งนะก็หวังว่าจะสุ่มได้ material เยอะๆบวกกับปืนเยอะๆนะขอเลยแหละเพราะตอนนี้ผมมีแค่กี่ material เองมันเนี่ยตอนนี้ผมอยู่แค่6นะครับแล้วก็ล่าสุดผมดันไปอัพปืน M16 เนี่ยแหละโอ้โหโอเคมันก็เหลืออีก2ระดับมันก็จะตันแล้วแต่แบบ ถ้าผมไม่อัพผมก็น่าจะมีเหลือเยอะพอที่จะอัพให้ตันเลยนะเนี่ยไม่น่าไปซนไปอัพ M16 ก่อนเลย แต่ไม่เป็นไรนะครับมันก็เป็นของแรแหละนะ
หากเพื่อนๆกำลังหาร้านเติม UC ที่ถูกเติมไวและปลอดภัยแน่นอน 100% นะฮะผมแนะนำร้านนี้เลย RICHMAN SHOP และการเติมก็จะแสนง่ายมากเลยนะฮะเพียงแค่ใช้เลข ID และชื่อตัวละครเท่านั้นนะฮะซึ่งเพื่อนๆก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะฮะ @richmanshop อย่าลืมแอดกันด้วยนะ และตอนนี้เองทางร้านก็มีโปรโมชั่นเติมครั้งแรกด้วยนะฮะซึ่งบอกเลยนะฮะว่าคุ้มมากๆเลยนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเติมนะฮะและถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ได้เล่นแค่ PUBG เท่านั้นร้านนี้ก็รับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะฮะซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสอบถามกันได้เลย
ก่อนที่เราจะไปสุ่มนะฮะเรามาดูทางด้านของของที่อยู่ในกงล้อกันบ้างดีกว่านะฮะว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับอย่างแรกเลยคือหมวกของชมพู่เฉยๆเฉยๆชุด ก็เฉยๆเฉยๆเฉยๆแล้วก็ดาบ ก็โอเคแต่มันไม่ได้เข้ากับปืนอะไรเลยนะ ที่ห้อยนิดๆหน่อยๆนะฮะก็เฉยๆเฉยๆอันเดี๋ยวอันนั้นอ๋อใช่อันนั้นอยู่ในเซตด้วยแล้วก็มีชุดนะครับที่มันมีให้สุ่มเล่นตั้งนานแล้วนะแล้วของด้านข้างก็เป็นตัวโง่ๆเคสโง่ๆแล้วก็อ๋อผ้าปิดตาโอเคโอเคผ้าปิดตาอาจจะเท่ดีก็ได้นะ แล้วก็ material อีกหนึ่ง material อีก2โอเคมีอยู่แค่นี้เลยนะครับแล้วส่วนใครที่ยังไม่เห็นนะ ก็ตามนี้เลยนะครับของอัปเกรด ปืนอัปเกรดกระบอกนี้นะครับสามารถแต่งได้แบบเต็มสูบแล้วก็แบบบอกเลยว่าแต่งเต็มสูบที่โคตรสวย เอฟเฟกต์ระดับ2นะครับก็คือเอฟเฟกต์ตอนฆ่าเป็นสีออกแนวแบบกาแล็กซี่นะเลเวล3นะครับก็มีลายลวดลายมากขึ้น แล้วก็ระดับ4นะครับก็คือ kill feed ที่ค่อนข้างเก๋ดีนะครับมันออกแนวเหมือนแบบ พวกแบบราศีต่างๆอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะนั่นแหละเพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจแหละมันสวยดีฮะสวยดีผมชอบระดับ 5 ที่ห้อยนะครับเป็นมงกุฎนะ เล็กๆนิดนึง ได้ดีแล้วก็ระดับ 6 โคตรสวยชอบมากแล้วก็ระดับ 7 ก็คือ loot box ที่โอเคแหละมันก็ดูเรียบง่ายแต่ก็ดูหรูหราดีนะครับแต่แน่นอนว่าระดับ 6 นี่คือสวยจริง แต่ถ้าเกิดเพื่อนมองดีๆนะครับไอตัวกล่องนะครับมันก็ยังมีทางด้านของการเรืองแสงอยู่ด้วยนะแต่ไม่รู้ในเกมแบบระดับ low graphic มันจะเรืองหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของแต่งด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ผมทำอะไรแบบนี้อีกบ่อยๆก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับเพราะมีคนจำนวนมากที่เข้ามาแวะเวียนดูแล้วไม่กดไลค์ให้ผมเลย เรา ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะอย่างน้อยมันก็มาดูแหละแต่ก็นะช่วยฝากนิดนึงนะครับ ก็ตามนี้นะครับก็คือตอนแต่งเต็มแล้วนะ ดูดิ แม่งเอ้ย เนี่ยนะแล้วผมจะพลาดเหรอเป็นไปได้โคตรยากนี่มันสวยแบบ โคตรสวยครับไม่รู้จะสวยยังไงแล้วอ่ะมันนี่มันสวยมากไหนดูตอนถือดิ เฮ้ยโคตรสวย อ่ะจริงๆเพื่อนๆอาจจะงงนะครับว่าเอ้ยพี่มีคาอยู่แล้วหรือเปล่าครับมีนะครับผมมีก็อดซิลล่านะอันนี้ก็ rare มากเลยนะ แต่ มันแต่งไม่ได้มันสวยมันสวยนะ rare มากแต่ก็แบบไอ้กระบอกนี้มันก็ต้องมีแหละนะ <laughs> เริ่มมาแบบ skip เลยแล้วกันนะครับให้มันตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยนะ1 2 3 skip โอ้ได้ของชมพูแต่ไม่ได้ material หรือปืนนะครับ และมันเหมือนเดิมนะครับคือตรงกลางก็จะเป็นทางด้านของปุ่ม lucky นะครับถ้าเกิดเราได้ของดีมันก็จะ reset นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ปืนมันก็จะไม่ reset นั่นเองไม่รีโอ้ย อือ อือ พอ สุ่มแบบใจเย็นบ้างดีกว่า โอ้โหไม่รีให้ด้วย skip แม่งเลยโอ้โหขยะล้วน นี่ผ่านไปแล้ว5รอบแบบรวดเร็วเลยเนี่ยอันนี้คือผมยังไม่เห็น material แม้แต่ชิ้นเดียว บวกกับปืนที่น่าจะออกยากพอสมควร ไม่เห็นอีกแล้วไม่เห็นอีกแล้วขออะไรนะขอร้องนะ material ก็ได้นะ ขอบคุณ แต่แบบขอเยอะกว่านี้อีก20ชิ้นได้ไหม <laughs> คืออยากอัพนะ ไม่ใช่อะไรหรอกนะอยากอัพนะ แม่งเอ้ยโอ้โห 5,000ได้แค่ material เดียว สปินอย่างนี้ทุกรอบผมไม่เคยมีดวงกับเขาบ้างเลยจริงๆอ๋อ คือแบบมาทำไมอะของซ้ำเนี่ย ถ้าจะซ้ำก็เป็น material ได้ไหมโอ้โหแม่งไม่รีให้อีกแล้วอ๋อ ของชมพูมีตั้งเยอะตั้งแยะแม่งออกแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวไม่ได้นะจริงๆ ถ้ามึงออกอีกนะ แต่ถ้าเกิดไม่ออกอะไรเลยมันก็ไม่ได้นะ โอ้โหการันตีชัวร์แน่โอ้โหหมดคำบรรยายจริง โอ้โหไม่รีอีกแล้วไม่รีอีกแล้วไม่รีอีกแล้ว ไม่รีอีกแล้วการันตีชัวร์ครับรอบนี้ ไม่มีของชมพูด้วย ผมว่าผมอัพเลเวล 7ไม่ได้แน่เลยเอ้าขอบคุณ แต่แบบ มัน ไม่คิด <sighs> หมดคำพูดจริงๆหมดคำพูด What the fuck โอ้โหแล้วโอ้200รอบเหมือนเดิม แล้วมาชิ้นต่อชิ้นที่9ด้วยนะ คือไม่มีอะไรออกก่อนไม่มีกันแบบเอ้ย ไหนๆก็200รอบเดี๋ยวแถมให้อีกสักกระบอกไม่มี แม่งออกชิ้นที่9เนี่ยออกแล้ว โอ้โหชีวิตบัดซบที่สุดเลย อีกสักนิดนึง ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เออไม่หลีไม่หลีไม่หลี แถมก็ยังไม่หลีไม่หลี อุ้ย เนี่ยที่อย่างเงี้ยมาซ้ำเนี่ยเดี๋ยว โอ้โห อย่างน้อยก็เป็นของที่เรายังไม่มีนะแต่ก็ แม่งก็ซ้ำอีกอะ แม่งชอบมาซ้ำไม่เข้าใจเหมือนกันคือแทนที่จะเอาแบบ material มาให้แทนถ้าเกิดมันออกซ้ำนี่คือผมมีประมาณอีก6ชิ้นแล้วเนี่ย บ้าบอที่สุด อ๋อต้องพูดยังไงกับมันดีวะเนี่ยปีใหม่แล้วนะ ผมก็ควรมีดวงใหม่ๆได้แล้วนะจริงๆเลิกมาแบบหลอกหลอนผมสักทีเถอะนะขอร้องแหละ ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วจริงๆนะ เอื้อเรียบร้อยแตก นี่ก็แตกอีก แล้วก็รอบสุดท้าย เอ้ยรีว่ะ ชิ้นสุดท้ายด้วย รีว่ะ เอาว่ะจบได้สวยนี่ว่ะ เฮ้ย ไม่แย่นะสำหรับรอบสุดท้ายนะแต่รอบที่เหลือนี่คือแบบ ย่ำแย่มาก มาอันนี้แหละ มาว่ะ เดี๋ยวชิ้นหน่อย ไหนเอาไปแลกก่อนเอาไปแลกก่อน คืออีก20รอบผมก็จะได้อีกชิ้นหนึ่งแล้วนะครับ material ก็เดี๋ยว น่าจะมาสุ่มแหละ แต่วันนี้เอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อน ไหนดูสิลูกรักกระบอกใหม่ของผมนะฮะ อัพสิครับรอลาย สวยงาม อัพต่อสิครับรอลาย สวยงาม อัพต่ออีกสิครับรอลายสวยงาม ตังหมดแล้วของแต่งมันก็โคตรแพง 1,200 1,600 อีก240ก็ถือว่าสวยดีนะถือว่าสวยดีนะแต่เดี๋ยวเราไปลองถือในเกมสักหน่อยดีกว่าว่ามันเป็นประมาณไหนนะครับ และนี่นะครับก็คือกระบอกใหม่ในเกมนะเฮ้ย อันนี้ขนาดยังไม่อัพตันนะเนี่ยด้านปลายหลังเนี่ยครับมันก็ยังมีลวดลายนะ เฮ้ยสวยนะ แล้วมันเรืองแสงด้วย เชด โคตรเท่โคตรเท่แล้วแบบขนาดเป็นแค่แบบอัปเกรดระดับ2นะอันนี้ไม่ใช่อัปเกรดไปว่า2นะแต่หมายถึงแบบ skin ระดับ2นะมันมี3ระดับนะครับ และขนาด skin ระดับ2นั้นยังสวยได้ขนาดนี้เลยอ่ะ คือแบบสวยจริงนะครับสวยจริงนะครับ ว้าว ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้บอกเลยว่า ในที่สุดมันก็มานะครับและยังมีอีก4ชุดที่ยังไม่เข้านะครับถ้าเกิดเพื่อนๆดูดีๆตรงทางด้านของ Fortune Legend นะด้านขวามือเนี่ยฮะที่เป็นป้ายนะครับมันจะมีอีก4ชุดที่ยังไม่เข้ามาแล้วน่าจะเป็น4ชุดให้แบบสุ่มแบบแยกกันทั้ง4ชุดเลยนะครับออกแนวเหมือนช่วงฟาโรอะไรอย่างนั้นเนาะผมว่าชุดแดง4ชุดแน่ๆนะครับแล้วก็น่าจะได้เสียตังค์กันยกใหญ่แน่ๆเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็บอกเลยว่ากระบอกนี้สักวันหนึ่งผมจะอัพให้ตันให้ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากดู part 2นะครับหรืออยากให้ผมสุ่มต่ออีกจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็เพื่อที่จะอัพให้ได้อย่างน้อยเวล5 6นะครับอย่างน้อยนะหรือเผลอๆอาจจะ7นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะผมก็จะมาสุ่มให้ได้นะครับและถ้าเกิดคลิปนี้นะครับถึง500ไลค์จริงๆผมมาสุ่มต่อแน่นอนตราบใดที่ไอ้กระบอกนี้ยังไม่ออกนะครับมาสุ่มต่อแน่นอนก็ยังก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับแล้วหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันด้วยนะครับเพราะว่าก็เกือบไปเยอะแหละจริงๆแล้วแม่งก็เป็นทุกคลิปด้วยแหละ จริงๆถามว่าท้อไหมมันก็นิดนึงนะ คือมันควรแบบมีอะไรดีๆบ้างแบบตกถึงท้องแต่มันไม่เลยไม่เลย เกมมันใจร้ายกับผมมากเลยอ่ะก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ เย้